สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ครูสมยงก็จะพาทุกคนมาออกกำลังกายอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะเน้นในเรื่องของดัมเบลนะคะ แล้วก็กระชับ ส่วนแขนนะคะด้วยดัมเบลนะคะท่าแรกก็จะเป็นท่ายกดัมเบลนะคะ อันนี้คุณครูใช้ดัมเบล หนัก5 กิโลกรัมนะคะทุกคน อันนี้ 5 กิโลกรัมนะคะ ให้เรา ชูขึ้นแล้วก็ ยกไปข้างๆนะคะ ให้อยู่ในระดับ หน้าอก แล้วก็ให้อยู่เป็นเส้นตรงนะคะ อย่าเหวี่ยงให้มันเบี้ยวนะคะ แล้วก็ค่อยยกช้าๆนะคะ นับไป 20 ครั้งค่ะ ท่าต่อไปนะคะทุกคนท่านี้ก็จะกระชับแขนนะคะ ใครที่มี ใส่เสื้อแล้วเนื้อมันปลิ้นออกมานะคะ เราก็ใช้ท่านี้ช่วยได้นะคะ อันนี้ก็ครูใช้ดัมเบลหนัก 10 กิโลกรัมนะคะ ใช้ เอาขา ด้านหนึ่ง ยันน้ำหนักเอาไว้นะคะ ให้มั่นคงแล้วก็อีกข้างหนึ่งคุกเข่านะคะ แล้วเราก็ดึงดัมเบลให้อยู่ในระดับสะโพกของเรานะคะ นับไป 20 ครั้งสลับข้างนะคะ ทำให้เท่ากันค่ะ ยกให้ อยู่ระดับ สะโพกนะคะ ซึ่ง พยายามทำตัวให้ตรงๆนะคะ แล้วก็เกร็งหน้าท้องนะคะ เวลาออกกำลังกายทุกอย่างนะคะ ให้เราเกร็งหน้าท้อง เกร็งลำตัว เกร็งกล้ามเนื้อนะคะ เราก็จะได้กล้ามเนื้อในส่วนที่เราเกร็งด้วยนะคะ อันนี้ก็คือให้เราเกร็งหน้าท้องเอาไว้นะคะ ค่ะท่าต่อไปนะคะก็จะเป็นท่าสควอตนะคะ อันนี้ครูใช้ดัมเบลหนัก 10 กิโลกรัมนะคะทุกคนก็ใช้ได้แค่เท่านี้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยทำนะคะ ก็ให้ใช้ดัมเบล น้ำหนักน้อยๆก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปใส่หนักนะคะ อันนี้ก็คือคุณครูสมยงก็ไม่ได้ยกทุกวันนะคะ แต่ก็กระชับแขนบ้าง ในดัมเบลตัวเล็กนะคะ แล้วก็ใช้ดัมเบลตัวใหญ่ เราก็นับไป 20 ครั้งนะคะ อันนี้ก็คือจะเปลี่ยนไซส์เป็น 10 กิโลนะคะ ตอนแรกใช้ 7 โล แล้วก็มันเหมือนมันเบา ก็เลยใช้ 10 โลค่ะ นับไป 20 ครั้งนะคะ ใครที่เข่าไม่ค่อยดีนะคะ ก็ให้ระวังด้วยนะคะ ก็อย่าใช้ที่มันหนักเกินไปนะคะ ข้อเสียก็คือถ้าหนักเกินไปแล้วมันจะทำให้เข่ามันได้ยินเสียงก๊อกแก๊กนะคะ ให้เราใช้ดัมเบลไม่ต้องหนักกว่าเกินกำลังตัวเองนะคะ ให้เป็นระดับใครเพิ่งเล่นก็ใช้ระดับเบาๆไปก่อน อันนี้ก็คือนับไป 20 ครั้งนะคะ เป็นท่าสควอตไปด้วยนะคะ แล้วก็ถือดัมเบลแบบนี้นะคะ ทำหลังตรงนะคะ ท่าต่อไปก็จะเป็นท่าสควอตเหมือนกันนะคะ ให้เรายกดัมเบลขึ้นระหว่างที่สควอตลงไปแล้วก็ยกขึ้น สควอตลงไปแล้วก็ยกขึ้นนะคะ นับไป 20 ครั้งค่ะ ท่าต่อไปนะคะทุกคนให้เราย่อสควอตลงไปแล้วก็ยกดัมเบลขึ้นนะคะ อันนี้คุณครูจะใช้ดัมเบลข้างละ 2 กิโลครึ่งนะคะ ไม่ได้ใช้หนักนะคะ ก็เบาๆนะคะ นับไป 20 ครั้งค่ะ ท่าต่อไปนะคะ ก็จะแถมให้นะคะในช่วงของแกนกลางลำตัวนะคะ ทุกคนให้เรายกขาขึ้นเข่าชิดกันนะคะ แล้วก็ยกขึ้นยกลงนับไป 20 ครั้งค่ะ อันนี้ก็แถมให้นะคะ ให้กระชับในช่วงสะโพกนะคะ แล้วก็ก้นนะคะ ใครอยากมีก้นสวยแล้วก็สะโพกนะคะ ในช่วงน่องนะคะ อันนี้ก็จะได้สะโพก ก้นแล้วก็น่องนะคะ ให้เรายกขาแบบนี้นะคะ ถ้าในพื้นก็ยกชูขึ้นได้เลยนะคะ แล้วก็ชูไป 25 ครั้งนะคะ แล้วก็แถมข้างบนอีก 25 นะคะ สลับกันสองข้างนะคะ ก็จะได้ก้นที่สวยนะคะ ท่าต่อไปนะคะก็จะเป็นท่ากระชับก้นเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เอาดัมเบลนะคะ วางไว้ที่ตรงช่วง วางไว้หน้าตักแบบนี้นะคะ แล้วก็กระดกก้นขึ้นนะคะ ให้ก้นเป็นแนวตรงนะคะ ทุกคนนับไป 20 ครั้งค่ะ